พระองค์ท่าน
ว่าไงมาช่างไหน
อย่าเพิ่งนั่ง อย่าอย่าเพิ่งนั่ง
เอ้าอะไร
จะเอาที่
จะเอาที่ทำอะไร
แต่งงาน
ฮะ จะแต่งงาน
ใช่
แหมพอแต่งตาหวานหน่อยแต่งงานเลย
ฮะ
หนวดเพิ่งขึ้นปลหลมปลแหลมเหมือนจะแต่งงาน
อ๋อไม่ใช่กระบอกฉันไม่ได้แต่ง
อ่าสรุปใครแต่ง
พระองค์อะแต่ง
เจ้าแต่ง
ใช่
แต่งกับใครอ่ะ
แต่งกับองค์หญิงวันละเดือนอะไรเนี่ย
เฮ้ย มีแต่ธิดาวัน
เออ นั่นแหละองค์หญิงที่ลาวัน
ฮะ เราแต่งงานกับธิดาวัน
ถูกต้อง
จะจะบ้าไง
ไม่ได้บ้าเป็นเบาหวาน
เถียงคำไม่ตกฟาก
ตกฟากก็หัวแตก
เดี๋ยวถีบไปนู่นเลย
ที่ทำไมคนไม่ใช่จักรยาน
ตบไปนู่นเลย
ตบทำไมคนไม่ใช่ลูกวอลเล่
เดี๋ยวเอาคลีนซิ่งมาล้างขนตาล่างออกซะหรอก
โอ้โหแล้ว ขนตาล่างอะไรไม่ใช่ขนตาอะไรเนี่ย
ตาจะได้ไม่หวาน
คนหวานมั่งก็ไม่ได้ โน่นโน่น
คนอะไรทั้งปีจะหวานทั้งวัน น่ะมาแล้วน่ะ
นั่นไงแล้วจะไม่ให้หวานได้ไงโดนน้ำตาลมาอีกแล้ว
<laughs> มันเกี่ยวขนตาที่ไหนแล้ว สรุปใครแต่งอะ
พระองค์แต่งองค์หญิงที่ลาวันพระเจ้าค่ะ
จะไปแต่งกับธิดาวันได้ยังไงละมังชงายมังชงายก็รู้แล้วว่าธิดาวันน่ะ เพิ่งจะโกรธละมังสุมาไปแล้วก็สาปแช่งละมังสุมาด้วย มันเป็นไปไม่ได้หรอก
ไม่ได้แต่งจริงๆเราแต่งกันหลอกๆ
นะ
แต่งหลอกๆใช่
แต่งหลอกๆไปกันใหญ่แล้ว
แต่ไม่ได้ถูกไปว่าอะไร ขอบคุณครับ
แล้ว
มาจากไหนนะ มาจากระยองเหรอมาจากระยองเหรอเออ
ระยองก็ต้องพูดอะไร
ระยองฮิ ฮิฮิสั้นหรือฮิยาวเอาอะไร
เออ จันจันนี่ยาว
จันฮิสั้นระยองระยองฮิสั้นจันฮิยาว
ใช่
เขาเขาไปทำงานมา
เอา
อืม
สรุปต้องแต่งจริงๆเลย
อืม ใช่
เป็นคนระยองวะเจ้าเนี่ย ไม่จะไปแต่งได้ยังไงเล่า
อ้าว
แต่งไม่ได้ที่ราวันเขาไม่มาแต่งงานกับเราหรอก
เราไม่แต่งจริงๆเราแต่งหลอกๆฮิ
อืม แต่งหลอก
ฮิ
ๆ แล้วแต่งหลอกๆมันมีเหรอเนี่ยเกิดมาไม่เคยได้ยินแต่งงานหลอกๆเขาแต่งกันยังไงล่ะ ไม่เคยว่ะ
ก็พอเราลดรับสั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องส่งตัวขึ้นหอเดี๋ยวก็หม่อมฉันกับไอ้มังช่วยเนี่ยช่วยกันปิดประตูหน้าต่างให้พระองค์ท่านอยู่กับองค์หญิงที่ลาวันสองสองทีนี้พระองค์ท่านจะทำอะไรก็เรื่องของพระองค์เลยฮิ
อืมแล้วอยู่สองต่อสอง ถ้าอยู่สองต่อสองจริงๆเหรอเนี่ย
อยู่สองต่อสองไปเลย อยู่สองต่อสองแล้วอยากทำอะไรทำไป
อยู่ตรงนี้
<laughs> กิ๊ว
แล้วอยู่สองต่อสอง ทำยังไงอ่ะ ไม่เป็นว่ะ
อยู่สองต่อสองแล้วเราก็รวบเลย
ให้รวบเลย แล้วรวบยังไงอ่ะไม่เคยว่ะ ทำ
ไม่ไม่ดูพ่อกับแม่เขามั่งหรอ
นี่ดู รูมันอยู่สูง
แล้ว
เด็กไอ้นี่ขย่งไม่ถึง
เสร็จเลยเราก็รวบเลยรวบอะรวบเป็นไหมเนี่ย
ทำให้ดูหน่อยได้ไหมอัดเป็นเสียงมาก็ได้
ฝากไว้ก่อนอย่าเพิ่งกินนะ เดี๋ยวจะหวานเหมือนตาฉัน
ทำอะไร เอ่อทำให้ดูหน่อยที่ส่งเป็นคลิปมาก็ได้
ไม่ต้องหรอกจะทำให้ดูตรงนี้เนี่ย
ทำอะไรอ่ะ ให้ดูเลยนะ
ดูเลยดูเลย
แล้วเอาไปทำใช้ได้นะ
สมมุติว่ากระหม่อมฉันคือมังสุมา
รวบให้ดู
และนี่คือทิลาวัน เราแต่งงานเสร็จแล้วเนี่ยปิดประตูหน้าต่างเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรแล้วเราเขินใช่ไหมล่ะเราเขินอยู่มากๆนี่เราก็มือเราไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนนี่เราเขินมากอ่ะเราก็เอามือเออแล้วก็เอามือเราถู
เขิน เขินจัดเลย
ม้วนขากางเกงเขา <laughs> ม้วนขากางเกงเขาเขินน่ะคนมันเขินน่ะ
เขินเขินเขินเออเออ
แล้วก็เออหมุนไปหมุนไปเรื่อยบิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวาแต่ว่าเราไม่ได้บิดดูอย่างนี้นะไม่ได้นะ
แล้วก็หันมามองเขา
เราไม่ต้องหันมามองดิเดี๋ยวเขารู้ตัวเดี๋ยวเขาระแวง
อ้าวแล้วทำยังไง
เราก็เขินแต่ว่าเราหน้าอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าตาเนี่ยเรามองหาเหลี่ยม
อ่ะ
หาเหลี่ยมเหลี่ยมหาเหลี่ยมเหลี่ยมไปเหลี่ยมมาเหลี่ยมไปเหลี่ยมมาแล้วเราก็นึกในใจมึงโดนกูแน่ๆโดน
แล้วนี่ อันนี้ต้องพูดหรอว่า
ไม่ต้องพูดออกมาเรานึกในใจ นึกในใจมึงโดนกูแน่ๆมึง
เอายังรวบยัง
ยังนี่เอาละพอถึงพอได้เหลี่ยมปุ๊บเราก็รวบเลยฟับ
วะ อ๋อเนี่ยนะที่ทำอยู่ในรวบ
ใช่แต่ว่ารวบนี่ต้องรวบแขนก็ด้วยนะแขนสองข้างเขานั่นรวบไปเลย
ก็ นี่ไงนี่ใต้นี่
อย่าไปลอดใต้รักแร้นะไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมือเขาตบหน้าเอาเข้า ก็ตบเอาหน้าหงายอะสิ
อ๋อ อ๋อต้องรวบต้นแขนตรงนี้
ใช่
รวบอย่างนั้น
รวบรวบรวบ
อ๋อได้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 เลย
อ้าว
ได้ละได้แล้ว
อาจากนั้นลุกเลยลุกเลยเดี๋ยวจัดพิธีก่อน
รวบ
เออ
นะ
ใช่
ได้ได้
อย่างนั้นเลย
เฮ้ย ในรวบที่ลาวัน นี่ ไปเรียกที่ลาวันมา
เอ๊ะ
ซ้อมไปก่อนเดี๋ยวลืม
ยืนยืนอย่างนี้
หยอกหยอกหยอก
ซ้อมอะไรขนาดนั้นเวลาทำไมทำไมเขาเป็นคนซ้อมน่ารำคาญจัง จ้า เสร็จยัง
เออ มาแล้วมาแล้ว
มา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 
เฮ้ย
พาองค์หญิงมา
เชิญเสด็จ
มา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 
พิธี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่หมา เชิญเสด็จประทับ
แล้วหญิงนั่งตรงไหนล่ะ
ต้นนี้นุดข้างบนเลยพิธีพิธี
องค์หญิง มามามา
อ่า นี่โอ้โหหญิงนี่ก็แหม่
แล้วก็ เดินตามมาเลย
จะขึ้นลงมันก็ลำบากเนาะ
ตามมาเลยตามมาเลย
เออต้องรวบต้องรัดกันไป
เออ
เอ้ยเจ้าสาวพร้อมแล้วเจ้าบ่าวทีพร้อมแล้วเอาเนียงรวบ
เอาละ
สวมอะไรอ่ะมือใครอ่ะ
แหวนนะแหวนมั่น
นู่นเขาอยู่นู่น
นี่ครับ
เขาทำตามมันจะทำให้คนอื่น
พระองค์ท่านรวบเลย
เฮ้ย คนละคนกันไม่ที่ถาวัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ไปนี่
พี่หม่อมแหม่มครับ
เชิญเสด็จเชิญเสด็จ
เอ้า
เชิญเสด็จมาทับด้านบนแล้ว
ห้องเต้เสด
เฮ้ย็
จ
ไม่ใช่เจ้าจีน
นะจ๊ะ
ฮ่อ เฮ้ยเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ฮะ
พิธีพร้อม นี่อะไรอะไรอะไร
ฮะ
ทำอะไร
ไอ้นี่ยกน้ำหนักมั้ง
เปียว ภาษามา
มึงไปเอาสิ
เฮ้ยกูใช้มึงเนี่ย
เอามึงไปใช้ได้ไง
แล้วกูกูเหนื่อยอ่ะ
เอาแล้วกูไม่เหนื่อยมั้ง
เอ๊ะกูเดินทั้งวันทั้งคืนแล้ว
มึงก็ไปไปไป
ยังไปก่อนดิ
มึงไปก่อนสิ
นี่ตรงนี้เอง
ไม่เอากูไม่ไปอ่ะ
มึงไม่ไปอ่ะ
ไม่เอา
อ้าว มึงไม่ไปกูไม่ไปแล้วใครจะไป ทำอะไรวะ
มานั่งเบิ่งอะไรอ่ะ จะซื้อที่วัดเขาไง
เนี่ยเขาเพิ่งซื้อมานะ
อืมนี่ชื่ออะไรเนี่ย
มังช่วย
มังช่วย ไม่เห็นช่วยทำส้นตีนอะไรเลย นั่งอย่างเดียว
ช่วยไปเอาพระสังให้หน่อย ไป
อะไรนะ
พระสัง
พระสัง
ไปเออเร็วเร็วเร็ว ไม่ดื้อไม่ดื้อใช้ง่าย
พระสังมาไม่ได้
ทำไมมาไม่ได้
พระสังติดฉันเพล
เฮ้ย จะบ้าเหรอ
พระลูกวัด
เอ้ย
ฮะ
พระสังมาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ติดฉันเพล
อุ้ย
ไม่ใช่สังทอง
สังทอง
อืม
สังทองอืม
สังทองมาไม่ได้
ทำไมมาไม่ได้
สังทองตายแล้ว
มันมาแล้ว
เอ้ย
ฮะ
สังทองมาไม่ได้
ทำไมสังทองมาไม่ได้
มันจบจากช่องเจ็ดมันฉายช่องอะไรต่อไม่รู้
โอ้โห
ตื่นก่อน
ฉีกฉีก
ช็อกหลับหลับ
ไม่ใช่หอยสังหอยสัง
จะอะไร
สังที่เอาไว้รดน้ำเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ที่รถน้ำสังอ่ะเออไป
อ๋อ
หอยสังมาได้ปะ
สังอาจจะมาได้
<laughs> <laughs>
ฮะเออจะ
อ้าว ปะโท
ยิบหายเอ้ย เขาให้มาลดน้ำสังไม่ใช่มาส่งน้ำพระ
หอยสังอะที่มันเป็นลีลีอะ
มึงจะมาให้พระอาจารย์แจ้ข้าวน้ำมนต์ไงเนี่ย
มันหาไม่ได้มันหาได้อย่างเงี้ย
แล้วทำไมละไม่มีไม่ถือแม่งแต่แล้ว
ไอ้เจ้าไงแน่
ฮะ
เอาไง
สังลีลีสังลีลี
สังลีลีอันนี้ใช้ไม่ได้
เออ
เออลีลี
แล้วใช้จังเลยกูก็เดินขวางกูอีกแล้วเนี่ย
เออ
แล้วเตะขาตัวเองด้วย <laughs>
อืมอย่างนี้ก็ใช้ได้
เออนั่นแหละใช้เหอะมาแล้ว
ใช้
อ่า ขอเดชะกระหม่อมจะเริ่มพิธีเลยพระเจ้าค่ะกระหม่อมขอหลังน้ำสังเป็นคนแรกอ่ะ
อันนี้ไปเอาเกียร์ใครมาเนี่ย
ไอ้หอยสัง สมมุติสมมุติ ขอให้ ทั้งสองโอ้โหมันติด มันก็จะติดติดหน่อยนะ ขอให้ทั้งสององค์คงรักกันนานๆขอให้มีความสุขพระเจ้าค่ะ อืม เฮ้ย เฮ้ยมึงมานี่ มา
ใครจะกูเหรอ
มาหลังมาหลัง
มามามา
เป็นสักขีพยานรักให้กับพระองค์
ได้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 
ถือถือเออ
โมโหรีไม่ต้อง
เอาทำไมอ่ะ
จะร้องเพลงเป็นเกียรติเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
มโหรีไม่เอา
เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องตีไม่ต้องตี
เอา มโหรีไม่เอาเอาอารมณ์ไม่ดีมา
คนละอย่างกัน เออหม่อมฉัน ไม่มีอะไรให้นอกจากคำอวยพรแล้วก็บทเพลงนี้ที่จะมอบให้กับสองพงท่าน
ไม่เอาได้ไหม
ไม่ได้ดิ
อ่ะ ก็ถามดู
เป็นใจรับหน่อยได้ไหมล่ะ
อ่ะตั้งใจร้องแล้วกัน
ไปเถิดทั้งคู่ ไปสู่ประตู สวรรค์
ลงทำด้วย ทำน้องไหนเนี่ย
นะแล้วทำไมไม่ตีละไอ้เต้ว
เอ้าก็มึงบอก
ไอ้ต้อมมึงอะไรของมึงเนี่ย เออใช่กูสั่งไม่ให้มึงตีคือกูบอกว่ามึงไม่ต้องตีกล่อมหอแต่กูร้องเพลงมึงก็ต้องตีงานแต่งมึงจะไม่ให้มันก่อยอย่างนี้ได้ไงล่ะ
อ๋อ
ก็มึงพูดไม่รู้เรื่องมึงเอาพ่อมาต่อยกูไหม
เออ อะไรก็ท้าต่อยกับพ่อกูใช่สิพ่อกูเป็นเบาหวาน
ใช่เปล่า
เก่งกับคนเบาหวานมึงอ่ะเอางี้มึงตีให้กูหน่อยดิเพราะว่างานมันก่อยมันต้องการให้มันคึกคืนในงาน
เออ ต้องการแบบคึกคืน
เออ
อ่าให้เขาหน่อยแบบคึกคืนเลยครับทีมงานคุณสมาน
คึกคืนคึกคืน
ตั้งเสียงดีๆ
คึกคืนแน่คุณต้นเข้ามาเนี่ย
โอเค
อืมเอา
มาดึกนะมึงวันเนี้ย
เชิญครับเชิญครับเอาแบบคึกคืนเลย
คึกคืนนะเพื่อน ไปเธอทั้งคู่ ไปสู่ประตู สวรรค์
น้ำแฟนน้ำลงเงิน
และร้องแบบนี้ กล้าพูด
กล้าพูดอะไร
ขอมอบเสียงเพลงให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว
โอ้โหขอมอบเสียงเพลงเอ้า
ร้องให้เป็นเกียรติ
เขาเคยแล้ว
ครับ
เคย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 ไปร้อง
ร้องอย่างเงี้ยช่วยชีวิตคนมาแล้ว
อ่านี่ไอ้เต่า
เฮ้ย
ยังไงอ่ะ
รู้จริง อันนี้ผมไม่เคยบอกที่ไหนนะไอ้เต่ารู้จริง
คนแก่พังงาบพังงาบกำลังจะใกล้ตาย
ตายแล้ว
บอกลูกบอกหลานบอกว่าชอบน้องบาสมาก
โอ้โห
ขอให้น้องบาสมาหาหน่อยไอ้บาสไม่รู้จะทำอะไรไอ้บาสร้องเพลงให้ฟัง
เออ
เชื่อไหมคนกำลังจะตายพังงาบพังงาบไอ้บาสร้องเพลงไปเธอจะ
เฮ้ย
คนกำลังใกล้จะตายลุกขึ้นมาพอเถอะลูก
เฮ้ย จริงเหรอ
ไปช่วยชีวิตคุณ
นี่ไง
หายเลยเหรอ
ยายไว้
ช่วยชีวิตเขาไว้แท้ๆเลย
ช่วยชีวิตเขาไว้
โอ้โห สุดยอดมากเลย
ดีดีพรุ่งนี้ไปร้องให้ตาป๊อกฟังนะ
ยังยังยังอยู่ยังไม่ไปไหนเนี่ย
ไร้การศึกษา
อะไรมาร้องเพลงอะไรไปเถอะทั้งคู่
ไม่มีหัวนอนปลายเท้า
ไม่ให้เกียรติเจ้าสาวเลย
ไม่ให้เกียรติเลย
ต้องร้องเพลงอะไรอ่ะ
เหยียบไปทางนู้นหน่อยเดี๋ยวเสียงไม่ออก
กูไปเหยียบเส้นเสียงมึงแล้วล่ะ
บังลมหายใจกู เหยียบปะ
เร็วๆเข้าพระอาจารย์แต้รอรถน้ำมนต์กูอยู่
อาจารย์แล้วนะ
พระอาจารย์แต้รอรถน้ำมนต์กูอยู่
ลิ้นพันเลย
พระพระอาจารย์แต้
ยิ่งดึกยิ่งป่วยกู
อย่าไปบังลมหายใจกู
ยืนสิ
อะไร
ยืน
ถ้ายืนแล้วร้องเพลงยากไม่ชอบ ผัวเก่าคนนี้ นั้น ทุกวันยังคิดหอดเจ้า ยังคือเก่า ปะ มึงเป็นผัวเขาไง
อะ
น้องน้องเขาอยากฟัง
เอาน้องอยากฟัง
เขาเรียกว่าสนองน้อง
สนองต้อง
หมดยังแขกหมดแล้วเอาเลยตามแผน
หมดแล้ว เฮ้ยปิดประตูไปแล้วล็อกปิดประตูล็อกก่อนเอาออกด้วย ล็อกกุญแจให้อยู่สองคนมา เอานี่มานี่
ให้อยู่ให้อยู่ในห้องสองต่อสอง
เฮ้ยเขาจะได้ปรับความเข้าใจกันไง เดี๋ยวเราไม่ต้องมาเคลียร์กันตรง
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้หงายไปไหน
และเจ้าก็ไม่เคยด้วย
ไอ้ไง
ไอ้หงายไปไหน
ข้างในเปล่า
โอ้โหแล้วเดี๋ยวเจ้าก็ทำอะไรไม่เป็นงึกงักงัก
เฮ้ยเงียบดิ
ไอ้หงาย ไอ้หงาย
ฮะ
ไอ้หงาย
อะไร
มึงเข้าไปไหนไหนนะ
ฮะ
มึงเข้าไปไหนไปไหนไปไหน
อะไรพูดให้รู้เรื่องที่
มึงเข้าไปไหนไปไหน
ไอ้เสือกขังรวมจะได้
มึงฟังรู้เรื่องเหรอ ปุ๊บ
แอบฟังแอบฟัง
เฮ้ยจะไปฟังทำไมเล่า
มังช่อนะมังช่อ
เอา
เฮ้ย
อยู่สองต่อสองแล้วทำอะไรนะ
ไอ้มึงสองตัวนี่นะ
ลืมซะไงเนี่ย
ไม่ไปเจ็บจังวะ
ทำไมไม่มาสักทีเนี่ย
ทีละวัน ไล่
มึงหาใครอ่ะ
อยู่สองต่อสองทำยังไง ไล่ ไล่
ใครเอาโทรศัพท์มาไว้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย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 
มึงเป็นอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ โอ้สั่นสั่น
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเคว้งทำไมอ่ะ แล้วใครไม่รู้เนี่ย
ไม่ต้องไปสนใจเสียดายแม่งเรากูมีเยอะ
โอ้โหหายหลายเครื่องด้วย รวยซะด้วย
อยู่สองต่อสองทำยังไง
นี่มาอีกแล้วเนี่ย
ฟังใครเนี่ย
โอ้โหหลายเครื่องจัด
ไล่ ไล่
กระเป๋ากางเกงมึงลึกจังนะ
ไล่ ไล่ เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
แบบ
สแกนอะไรอ่ะ
มึงทำอะไรอ่ะ
สแกนนิ้ว
นิ้วมือ
นิ้วเท้านี่
เฮ้ย ไอ้มัน
นิ้วเท้าด้วย
การคนขโมย
อืม
โถ่ยไม่อ่านแบตหมดแล้วเนี่ย
ใครเขาส่งมาดูดิ
อืม
ไอ้อยู่สองต่อสองทำยังไงเนี่ย อืม ทำไงดี
ลา สวัสดีลาลา
อะไรวะลาลา
เขาบอกเขาบอกกูเป็นลาลา
บางคนเขายังไม่รู้ไงคืออะไร
อ๋อ
หืม
บางคนเขายังไม่รู้
ยังไม่รู้
เออ
อืม เหม็นไหม
ลาลาเหรอ
ปากเหม็นไหม
อืมเข้าตาเลย เฮ้ยเสียงเคาะเสียงเคาะ อะไรเคาะเนี่ยก๊อกก๊อกก๊อกอ่ะ
เคาะไว
เอาหมี่เกี๊ยวชามเลย
เอ้ย หายไม่ใช่หมี่เกี๊ยวอย่างนั้น
สงสัยจะตรงนี้นะเว้ย
มึงรู้ได้ไง
มันสะเทือนหัวกูเว้ย
ฟังดี
มังชงายมังชงาย
เจ้าค่ะ
มังชงาย มังชงาย
ไอ้
ๆเป็นไร
ไม่น่ามาสร้างส้วมติดตรงนี้เลย
ไปฟังดีๆ
มังชงายอยู่ตรงนี้ปะเนี่ย
อยู่
อ๋อ เช็คอินแล้วนะ
บอดไหม
<laughs> อยู่สองต่อสอง ทำยังไงลืมแล้วเนี่ย
อันดับแรกเลยแปรงฟันก่อน
เด็กจะบ้าตอนนี้
ข้างในไม่มีอ่างล้างหน้า
อ๋อไม่มีเหรอ ม้วนม้วน ม้วน
ม้วนเหรอ
ม้วนแล้วเราขืนน่ะ เงินม้วน ม้วนแล้วม้วน อย่าหันไปดิอย่าหันไป
มึงเห็นเหรอเนี่ย
เห็นเหรอ
มองไปตรงๆแล้วหันไปในตา รู้คนประมาทนะกูรู้
เอออ๋อ
เออมองไปหันไปในตาม้วนม้วนม้วนแล้วนึกในใจด้วยนึกในใจ
มึงโทษกูแน่
เออ เฮ้ยมันขนลุกเว้ย ได้เหลี่ยมนั้นรวบเลย
ทำอะไรนะ
รวบเลย
เอาเลยนะ
รวบก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
เอาอะไร
เอาอกเอาใจ
ยังไง
รวบเลย
ชอบห่วงชอบ
อยากเห็นมะ
ที่ราวัน
เจาะรูดูดิ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ จ้าเดี๋ยวมันหงายเดี๋ยว
เห็นเต็มๆเลย
ไอ้โง่เปิดประตูเร็ว
ไปเปิดแล้ว
เร็วเร็วเร็วเสียงอะไรด้วยเปิดประตูไขไขกุญแจอยู่ไหนไข ปึ๊ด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  เป็นอะไรกัน
รับ
โดนรางวัลรางวัล
เสื่อกรรม
ธิดาวัน
นี่ทำอะไรเนี่ยฮะ
เรามีเรื่องอยากจะคุยด้วยหายโกรธรามังสุมาหรือยัง
ก็บอกไปก่อนนะ
หมายความว่ายังไงพูดมาเดี๋ยวนี้นะ
ธิดาวัน อย่าหนีรามังสุมาเลยนะถ้าหากว่าธิดาวันไม่ให้อภัยรามังสุมาและต่อจากนี้ไป